สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับเจ๊หมากันครับวันนี้ จะมาเล่นสายหัวใจเบาครับแต่บางจังหวะมันก็ดังมากด้วย add-on ตัวนี้เลยครับรูปแกะสลักหัวเรือเวลาที่น้องหมาตามเราอยู่เสียงหัวใจของเราจะดังขึ้น8เมตรแต่ถ้าเกิดว่าเราส่งน้องหมาไปที่อื่นเสียงหัวใจของเราจะลดลง8เมตรครับต้องบอกเลยว่า add-on ตัวนี้ถ้าได้ด่านกำแพงทึบด้วยเซอร์หลอดแน่นอนครับในส่วน add-on อีกตัวถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ใกล้คนที่โดนหมากัดในระยะ20เมตรเขาคนนั้นจะติด skill สัมผัสล่าเนื้อครับในส่วนของตัว perk ผมจะพกสอดส่องและทำร้ายมาด้วยมันจะทำให้เสียงหัวใจของเรานั้นเบาลงไปถึง 25% เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้ไล่ใครอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังไล่เซอร์อยู่มันจะดังขึ้น 15% นะครับส่วนอีกตัวผมจะเอา perk ที่อุ้มแล้วเดินไวมาครับพกมาเล่นกับเสาขาวแต่ตอนที่เรากำลังอุ้มอยู่เสียงหัวใจก็จะดังขึ้น12เมตรส่วนที่เหลือก็จะเป็น perk เสาขาวครับก็จะมี perk เสาขาวปั่นช้าแล้วก็ฮิวช้าแล้วก็เสาขาวเครื่องระเบิดเนาะโอเคที่พกไปก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ แหมได้ด่านตัวเองฮะ โอ้โห ไม่ได้มานานเลย ไปลูกไป น่าจะบ้านเล็กเนาะเดี๋ยวไปดูบ้านเล็กกันก่อน หรือเปล่าวะเราใกล้บ้านเล็กนี่ นู่นแหละทุกคน หลังบ้านใหญ่ ล็อกหน่อยลูกล็อกหน่อย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะ อ้าวผมว่าผมเห็นคอเด็ด ไม่ใช่น้องเนียทุกคน พับเลยไหม โอ้โห เจงดีก็ไม่บอก เอาเรื่องเลยโอ้โหแล้วไปโคตรไกลทุกคน เครื่องไป นี่ไงผมว่าแล้วทุกคน ปุ๊บ อะไรเนี่ย เอ้ยปีเฉยเลยโอ้โห อยู่ๆก็ได้จกครับ ปึ้ม ถูกต้องครับแบบนี้น้องเอด้า ปั่นเพลินไง ใช่ไหมกำลังปั่นเพลินๆเลย ตรงนี้ก็มีคนนะ อ๋อเป็นอลูคัสครับ เอาเรื่อง ไม่น่ายัดไปเลยทุกคน เต็มๆเลยเนาะ ไปไหนเนี่ย จ้าเอ โอ้โห หลบได้หมดครับ หนึ่งแผลไป จู่ๆก็เจอกันครับ เรียบร้อยเนาะแบบนี้ ถูกต้องครับ เสาขาวไป ปึ๊บ เอาไม้ออกก่อนทุกคน จะได้ทางสะดวก เครื่องไป เฮ้ย อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกแหมดีนะไม่โดนเขาส่องไฟฉายครับ ทำไมแข็งขนาดนี้ ฮึบ ถูกต้องครับ ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ เรียบร้อยเนาะ ปึ้ม ถูกต้องครับแบบนี้
Enough theatrics.
มีคนอยู่ไหมเอ่ย เครื่องแทบดับครับ อันนี้ก็ไม่อยู่เอ้ย เจอน้องเนีย เข้าตู้ซะด้วยผมไม่สนใจแล้วกัน เดี๋ยวกลับตะขอครับ
Find me a rat.
เอาแผลฟรีดีกว่าเนาะ เจอเป็นน้องเอด้าทุกคน เอาเอด้าครับ หนึ่งแผลเนาะ ไม้ไปแล้วลูก น้องเฟิงเล่นไปแล้ว อันนี้ใครเนี่ยลงมาเอด้าเหมือนเดิม ตรงนี้ไม้ก็เล่นไปแล้วปะถ้าจำไม่ผิด ข้างบนยังไม่เล่นครับ ถูกต้องครับ ปึ๊บ โอเค
Loyal one, aren't you?
อุ้มเลย ปึ๊บ วิ่งไปไหนครับ โอ้วิ่งอ้อมข้างหลังทำไมอะ ข้างหลังมีอะไรโอ้โห อ้อมขนาดนี้ทุกคน อ้อมหลบเหรอ ลูกพี่นี่คือแบบวิ่งอ้อมบ้านเลย ล่อเราหรือเปล่าไม่รู้นะ
Now.
หมับเข้าให้ <laughs> ถูกต้องลูก รักเลย
You're the best.
เฮ้ยอลูคัสเรายังไม่แขวนเหรอ โอ้โห ดุจริงๆฮะตัวนี้
Good work.
อย่างกับล็อกเป้า
Extra chum for you after.
ปึ๊บ เสาขาวพอดีครับ สักหน่อยเนาะ ปึ้ม อันนี้เราใช้เสาขาวไปทุกคนเลยนะ ไอ้เครื่องนู้นปล่อยไปก็ได้ทุกคน อ้าว มีหลุดตะขอเอง เฮ้ย เอด้าเข้าไปเลยครับ อันเนี้ยชัวร์ เข้ามาแล้วไปไหนอะ
Stupid.
สวนเหรอ เหมือนสวนเลยครับ มีคนอยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่เนาะ นู่นแหละทุกคน
Fine.
ไอ้เครื่องไกลๆผมจะปล่อยไปเลยนะ อ้าว เจอน้องเนียครับ แต่ผมไม่สนใจ นี่อลูคัสก็ได้ทุกคน น่าจะแตะเครื่องแล้ว เฟิงผมก็ไม่สน เฮ้ย ลงไปนอนเฉย มีเฟิงมารอฉายเหรอ ปึ๊บ นึกว่าจะแทงหลังครับ โอเค เฟส2อลูคัสครับทุกคน
Like a worm.
เคลื่อนไป น้องเฟิงมาช่วยแล้ว ถูกต้องลูก ฮึบ สวยครับ คงไม่มีเนาะ สแตนบง standby ปึ๊บ เฟส2น้องเฟิงทุกคน เอด้าผมว่าข้างบน
Find me a rat.
เฮ้ย ใครละทีนี้ มานอนตรงวาร์ปครับ อ๋อ แทงหลัง อะไรแวบ
Good work.
ๆ อะไรแวบๆ
Chum like that.
พังไปเลยครับ ไม่รอดแบบเนี้ย ไม่รอด ฮึบ ถูกต้อง ไม่ต้องกลัวแล้วทุกคน อุ้มไปเลย แบบไม่เกรงใจไม่รีรอ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ เข้าไปอีกแล้ว ตามนะครับ บอกก่อน กะจะปล่อยผีข้ามฝั่งซะหน่อยทุกคน
Catch.
เอาเว้ย แต่เหมือนล่อเรามาออกจากเครื่องนะ มันอยู่ห่างเครื่องหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน นี่ไงน้องเนียอยู่ที่เครื่อง เอาเรื่องไอ้พวกนี้ จะเอ เอ้า มีคนเดินมาล่ออีกแล้วทุกคน เอาวาร์ปโดนนะเอา หมับเขาให้ หมาพี่ดุนะฮะ บอกก่อน เอาเรื่อง เอาสุดเลยแล้วกันทุกคน พับเลย เรียบร้อยเนาะแบบนี้ สวยครับ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งท่าน น้องเนียจะอยู่เครื่องเดิมหรือเปล่า ไปดูกัน อยู่ โอ้โห ฝืน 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 อ้าว ไม่ใช่เนียครับ เป็นน้องเฟิงแทน หนึ่งแผลเนาะ เครื่องไม่ต้องสนใจแล้วทุกคน เอาคนเนี่ยแหละ หูตู้แล้ว สวยครับ มีคนส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณก็ไปหาเลยฮะทุกคน เฮ้ย แอบไปนอน แอบจะนอนตรงไหนเอ่ย อันนั้นแน่ <laughs> เกือบเนียนแล้วทุกคน คือแบบเราไม่เห็นรอยเขาวิ่งออกมาไง ใช่ไหม ก็มาเช็ครอบๆดูก่อนก็ได้ครับ โอเค จัดไปฮะ 1กระบวนท่า
Despicable vermin!
ขาวจั๊วะเลย <laughs> โรงเรียนประถม
This shouldn't be too difficult.
ไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยทุกคน มันเดินตรงไปฮะ ปุ๊บ เฮ้ย เอาเว้ย โดนเฉยเลยทุกคน เอ้า โดนอีกแล้ว เลือกไม่ถูกเลยจังหวะนี้ สองจิตสองใจ เอาเฮ้ย หมาปวดเหมือนกันนะเนี่ย โยนเล่นเลยทุกคน โยนเล่นเลย เคว้งไป <laughs> หัวใจเราจะได้เบาด้วยครับ วิ่งทั่วเลยหมา จะเอ๋ หมับเขาให้ เฮ้ย แบบนี้โดน เจริญพรฮะขออภัย พับเลยลูก ขอบคุณครับ เดี๋ยวหมาไปไหนเนี่ย ถูกต้อง หมับเข้าให้ ปึ้ม กำแพงไม่ต้องพังหรอกทุกคน น้องหมาจะได้เลี้ยวเยอะๆเครื่องไป นั่นแน่โดนด้วยครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้เราไปทางนี้ <laughs> เฮ้ยมีอยู่ข้างบนครับทุกคน
Find me a rat.
เคลื่องไปเรื่อยเลยผมอะหมา เฮ้ยรู้งาน เครื่องไม่ต้องกระทืบไปเลยฮะ เอาคนก่อน เวลาน้องหมาไปนานมากเลยอะ <laughs> ตอนนี้น้องหมาไปไหนก็ไม่รู้ครับ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย ง่ายจัง หมับเข้าให้ น้องเฟิงเล่นดีนะเนี่ย เฮ้ยไม่โดนเฉย ภาพเหมือนโดนเรียบร้อยครับแบบเนี้ย ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลย เวลาเจอเซอร์บ่อยๆก็ลองชมดูนะฮะเดี๋ยวเขาจะแบบเล่นพลาดไปเอง ตอนแรกก็เล่นดีหรอกชมนิดชมหน่อยนี่คือเขินไง ใช่ไหม ปึ้ม โอ้โห ไม่ทันครับ ผมน่าจะกระทืบอะเอาจริงๆ เอาเจอ จริงเจอหลอกลูก วิ่งไปแล้วหรือเปล่า เคลื่อนไปเรื่อยนะผมเนี่ย เอาสวัสดีครับ ตายยากคมๆ ไม่ได้ตั้งใจมานะฮะมันก็เดินตามเส้นทางหมา ปุ๊บ เอาสักเครื่องลูก เครื่องไป หมาผมวิ่งไปเรื่อยจริงๆนะ งั้นเราเล่นข้างบนเลยทุกคน ผมเอาออกเลยจะได้เล่นง่ายๆ เฮ้ยข้างล่างครับ มาลูกมา
Look.
อ้าวติดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
Find her.
เฮ้ย เป็นน้องเฟิงอีกท่านหนึ่ง เอาว่ะผมว่าน้องคนนี้เอา ลอกดี เดินดี นั้นเก็บเอาไว้ทุกคนใครเอาก็เก็บเอาไว้
See.
เราไม่เอาเนาะ <laughs> ใครเอาก็เก็บเอาไว้ครับเราไม่เอา เงียบเหมือนกันนะเนี่ยไม่เจอใครเหรอลูก เอาเจอ ทำไมจะไม่เจอ
You are a worthy companion.
ล็อก
Find me a rat.
ไป วิ่งไปเรื่อยหมาผมอ่ะ โอ้โห เจอครบเลย มีคนฝืนนะมีคนฝืนอยู่ที่เครื่องนะ
That's it.
ผมว่าน้องเฟิงแน่เลยอยู่ที่เครื่องอ่ะ ใช่ด้วยทุกคน น้องเฟิงเล่นดี นี่ดูดินิ่งนะเนี่ย มีซอยโค้งซอยขา ได้อะไรอ่ะแผนที่ โอ้โห เล่นดีจริงนะทุกคน ถึงแผลเนาะ ไม่เอาอ่ะผมไม่เอาอ่ะ
Find me a rat. Hurry!
จะเอ เจอเป็นน้องเคสครับ ไม่มีเสียงเหรอลูก เอาละหาย
Now!
นิดๆหน่อยๆหายครับ
Look at you.
ตีทิ้งตีขว้างเลยจังหวะนี้
Extra bones for you. So.
ไม่ได้ทุกคน ต้องพังเลยไม้นี้นะเซฟมากครับ
Now!
สวย ปึ๊บ
Loyal one, aren't you?
โอเค เฟส2น้องอียูจินครับ
Like a worm.
จะมี 2ท่านนะเราสู้ไม่ได้เลย อีกท่านหนึ่งหาย อีกท่านหนึ่งเก่ง แต่ว่าไม่เจอน้องเฟิง ผมอยากเจอน้องเฟิงอีกคนหนึ่ง เราจะได้ตัดคนออกก่อนครับ เฮ้ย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  เสียงดังเลย เจอคนนี้อีกแล้ว ทำไมกันครับ ถามจริง ปึ๊บ 1 แผลเนาะ
You are a worthy companion, aren't
เซฟเลยอะ เฮ้ย อ้าว ใครเอ่ย เจอคนที่อยากเจอครับ 1แผลเนาะ สวย รักเลย <laughs> บ่นอยากเจอก็ได้เจอทุกคน ปึ๊บ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ
Theatrics.
เล่นด่านนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคน คือใครเป็นเซอร์ก็จะแบบงงๆมั่วๆหน่อยอะ อารมณ์แบบมันอยู่ไหนของมันวะ killer อะไรแบบนี้ ผมขอกระทืบเครื่องตรงนี้ก่อนนะ คือจะติด2เครื่องเลย เท่าที่ดู3เครื่องด้วย อ้าว ใครโดดลงมาเสิร์ฟ ฮึบ เออ น้องโดดลงมาเสิร์ฟเฉยเลยฮะ <laughs> น้องหลอนหมา
Thank you!
หมาเราเอาเรื่องทุกคน
Find me a rat.
ไปทางไหนเอ่ย นี่ไงอยู่นี่ โดดแล้วเหรอ เฮ้ย โคตรเงียบเลย เหมือนน้องเอาเก็บเสียงมาปะ ไม่ค่อยได้ยินเสียง โดนสิฮะแบบเนี้ย เหาะลงมาตี ปึ๊บ เหลือ2ท่านละ 2ท่านนี้ดุทุกคน โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ อีก1ท่าน จะติด2เครื่องเลยไม่เอานะ แบบทีละเครื่องก่อนก็ได้ โอ้โห แล้วมาเกิดไกลมาก ติดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ผมลงไปดูเครื่องก่อน มันมีเครื่องนี้กับเครื่องตรงข้างล่างอะ เหมือนยังไม่มาเติมนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ มีคนมาเติม มีคนมาเติม เจอแล้ว เสียงเหมือนใครกระโดด ใช่ไหม เหมือนใครกระโดดลงมาเมื่อกี้ หนึ่งแผลครับ เดี๋ยวผมลงไปดูก่อน ใช่ไหม โอ้ยใช่ด้วย ถูกต้องลูก หมับเข้าให้ เกือบไปแล้วทุกคน เมื่อกี้ไล่น้องเคสสุดนี่โดนเลยนะ น้องเคสเข้าไปในมิติเนาะ เอ้าจ๊ะเอ๋ มองไม่เห็นอ่ะ อ้าว ขอบคุณครับ เออ ดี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 ฟลุกเฉยเลยเนาะ น้องโดดมาเสิร์ฟ
A few moments later.
จ๊ะเอ๋ มาช่วยเพื่อนเหรอครับ ออกแล้ว มาจูให้สมศักดิ์ศรี ถูกต้องลูก หมับเขาให้ ไปทางไหนเอ่ย
You're the best.
เฮ้ย สวยครับ ไม่ทันหรอก ปึ๊บ
Best.
โอเค จัดไปฮะ 1กระบวนท่า
Just die.
เอาเรื่องเลยนะ 2 คนเนี้ย โอเค mission complete ครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ